สวัสดีครับ พี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรายการที่นี่สระบุรี พบกับผมถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ซึ่ง ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมา พบปะพูดคุยกับพี่น้องก็จะนำเรื่องที่ พวกเราชาวสระบุรีได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมกันพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเรา มาพูดคุยให้พี่น้องได้ได้รับรู้ ส่วนหนึ่งก็เพื่อจะให้พี่น้องที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนา จังหวัดสระบุรีของเรา ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการนำจังหวัดสระบุรีของเราไปสู่ความเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้น ได้ รับรู้แล้วก็ได้ คิดได้พิจารณาว่าจะเติมในส่วนไหนที่จะทำให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันก็จะได้เป็นการเชิญชวนพี่น้องที่ ยังไม่ได้เข้ามาสู่กระบวนการของการมีส่วนร่วม ในการนำพาจังหวัดสระบุรีของเราไปสู่ความเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยก็ได้เข้ามาสู่กระบวนการของการมีส่วนร่วมเพราะว่าพวกเราทุกคน เป็น เจ้าของของจังหวัดสระบุรีไม่ว่าจะเกิดที่นี่หรือเกิดที่ไหนแต่เมื่อมาใช้ชีวิตที่สระบุรีทุกคนก็มีส่วน ในการที่จะต้องรับผิดชอบจังหวัดสระบุรีในการที่จะนำพา จังหวัดสระบุรีของเราไปสู่จุดที่พวกเราชาวสระบุรีอยากเห็นอยากให้เกิดขึ้นก็คือการที่จะทำให้ พี่น้องชาวสระบุรีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น ด้วยการเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสระบุรี ผมก็ได้มีโอกาสพบกับท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตหนึ่งท่านผู้ตรวจ จิรายุ นันทลาธรนะครับแล้วก็ได้ มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านรองชโลธรผาโคตรเข้าร่วมประชุมกับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตหนึ่ง ท่านผู้ตรวจจิรายุ ท่านผู้ตรวจจิรายุนันทลาธรเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและหารือร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสระบุรีก็เป็นการออกมาตรวจราชการโดยติดตามโครงการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลโครงการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้ ห้าสิบสี่ นโยบายการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะด้านยาเสพติดโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดสระบุรีก็เพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดียิ่งขึ้นมีความสุขมากขึ้นก็เป็นการติดตามทั้งในมิติของทางสังคมทั้งมิติในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งมิติในเรื่องของการ เพิ่มศักยภาพโอกาสในการที่จะทำให้จังหวัดสระบุรีของเราได้รับการพัฒนาไปสู่ความเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นก็เพื่อที่จะทำให้พี่น้องชาวสระบุรีมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนของ จังหวัดสระบุรีโดยไปดำเนินการ โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนที่บริเวณวัดมวกเหล็กใน หมู่ที่สามตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีก็มีทางผมมีทางท่าน ปลัดจังหวัดสระบุรีทางหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดสระบุรีรวมทั้งหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคธุรกิจภาคเอกชน แล้วก็มีทางคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีมีทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีก็ออกไปพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนที่ บริเวณวัดมวกเหล็กใน ตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีในช่วงเช้านะครับตอนเวลาประมาณ เก้าโมงก็มีการประชุมเพื่อร่วมระดมความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ตอบสนองความต้องการเร่งด่วนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะทางพี่น้องตำบลมิตรภาพ ซึ่งก็มีปัญหาทั้งในเรื่องของ ถนนหนทางทั้งในเรื่องของ น้ำ ที่เกี่ยวกับเรื่องระบบของประปาและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ระบบของ ไฟฟ้าที่ใช้ในการประกอบอาชีพซึ่งพี่น้องในพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากการรีดนมวัวนะครับในบางช่วงบางเวลากระแสไฟฟ้าก็ตกทางผู้จัดการไฟฟ้ามวกเหล็กก็ได้รับปากและยืนยันว่าจะไปเพิ่มแรงดันของไฟฟ้าเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพในเรื่องของการรีดนมวัวนั้นได้ประกอบอาชีพได้อย่าง อย่างเหมาะสมได้อย่างมีคุณภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับหมู่บ้านหรือชุมชนที่ยังไม่ได้รับการขยายเขตไฟฟ้าทางผู้จัดการการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคอำเภอมวกเหล็กก็จะประสานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลมิตรภาพไปร่วมในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของ น้ำประปาในเรื่องของแหล่งน้ำทาง หน่วยงานโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาล ภาคสามสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสอง ทางอำเภอทาง องค์การบริหารส่วนตำบลมิตรภาพแล้วก็ทาง ทีมงานของชลประทานก็จะเข้าไปร่วมในการดำเนินการแก้ไขปัญหาตอบสนองต่อความต้องการความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเรื่องของถนนหนทางนะครับทางแขวงการทางทางทางหลวงชนบท ในส่วนที่เกี่ยวข้องก็รับที่จะไปดำเนินการ หาโครงการหางบประมาณสนับสนุนมาดำเนินการสนับสนุนการดำเนินงานในพื้นที่ของ ตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นถนนสะพานทางกลับรถในพื้นที่ของอำเภอมวกเหล็กและก็เป็นเรื่องของการที่ทำให้มีสะพานคนเดินข้ามในพื้นที่ของอำเภอมวกเหล็กเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนจะได้ลด ความเสี่ยงในการใช้รถใช้ถนนซึ่งก็ได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่ายนะครับในการที่ต้องการที่ให้มี ทางกลับรถในพื้นที่อำเภอมวกเหล็กแล้วก็สะพานลอยสำหรับพี่น้องประชาชนใช้เดินข้ามถนนมิตรภาพซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการขยายถนน แปดถึงหกถึงแปดช่องทางจราจรนะครับก็คงจะทำให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยแล้วก็มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่ายที่จะต้องไปดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของข้อมูลเรื่องของความเหมาะสมก็เพื่อที่จะเสนอโครงการไปยังกรมทางหลวงนะครับกรมทางหลวง ทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีก็มอบ เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่ด้อยโอกาสที่ยากไร้ทางศูนย์พัฒนาสังคมที่หกสิบสอง ก็ได้ มอบเงินให้กับผู้สูงอายุผู้พิการนะครับแล้วก็มีการบริการด้านไฟฟ้าด้านแรงงานด้านสุขภาพ ปรึกษาทางด้านกฎหมายการรับเสียภาษีรถยนต์ประจำปีรถจักรยานยนต์และอื่นๆนอกจากนี้ก็เป็นการให้บริการเรื่องของการตัดผมการให้บริการเรื่องของคลินิกต่างๆว่าจะเป็นในเรื่องของดินของน้ำของ อาชีพทางสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสระบุรีก็นำ สารพอดอนะครับนำสารพอดอแล้วก็ไป อบรมไปแนะนำวิธีการทำเทคนิคเทคนิคการทำปุ๋ยใช้เองเพื่อเป็นการประหยัดแล้วก็มีคุณภาพเป็นการลดต้นทุนในการผลิต สิ่งของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเรื่องของการเกษตรปลูก อ้อยปลูกมันปลูกข้าวนะครับนอกจากนี้ก็ยังแนะนำในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์โดยทางท่านปศุสัตว์จังหวัดทั้งในเรื่องของโคเนื้อโคนมในเรื่องของการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วก็มีทางเกษตรจังหวัดก็ไปแนะนำในเรื่องของการทำอาชีพเกี่ยวกับด้านการเกษตรท่านประมงจังหวัดก็นำ ปลาไปมอบให้นะครับไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อปล่อยลงในแหล่งสาธารณะทางหน่วยงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็นำต้นไม้ไปมอบให้หน่วยงานต่างๆก็ไปให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างมากมายนะครับใน โอกาสที่ออกโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนสิ่งที่ผมได้ขอร้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนก็คือเรื่องของการนำแนว โครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์ไปร่วมทำบุญทำกุศลกับพี่น้องประชาชนและเมื่อถึงตอนเย็นนะครับที่บริเวณ สนามหญ้าหน้าศาลาการประเรียนวัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีผมก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานเวียนเทียนวันมาฆะไหว้พระพุทธฉายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของพวกเราชาวสระบุรีซึ่งงาน เวียนเทียนวันมาฆะไหว้พระพุทธฉายก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนของจังหวัดสระบุรีไม่ว่าจะเป็นนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีท่านนายกเฉลิมวงศ์ไพรกับคณะก็ได้ไปร่วมงานและได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมดังกล่าวทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาไหลพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคธุรกิจภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นทาง กาแฟบ้านไร่นะครับทาง หน่วยงานภาครัฐก็มีทั้งพลเรือนทั้งตำรวจทหารทหารก็มีท่านผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรีพลตรีบุญสันติแสนสวัสดิ์ ทางตัวแทนของจังหวัดทหารบกสระบุรีทางกรมทหารม้าที่ห้ารักษาพระองค์กรมทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ กอง ช่างส่งกำลังบำรุงนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีทาง ภาค การศึกษาทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโดยมีทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเป็นหน่วยประสานในการบูรณาการการดำเนินงานดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็มีผู้ไปร่วมงานอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านรองประดิษฐ์ทิพย์สุมาลัยหัวหน้าส่วนราชการก็ไปร่วมมากมายหลากหลายทางสสของจังหวัดสระบุรีก็ไปร่วมงานนะครับเมื่อพระเดชพระคุณเจ้าพระสุธีวราภรณ์ เจ้าวาดวัดพระพุทธฉายรองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีก็ได้ นำ ทำพิธี แล้วก็ถึงเวลาก็พวกเราก็ไปร่วมเวียนเทียนวันมาฆะไหว้พระพุทธฉายซึ่งวันมาฆบูชา เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งวันหนึ่งของพระพุทธศาสนาที่พวกเราบอกว่าเป็น วันที่เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นในโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นวันที่ตรงกับวันเพ็ญเดือนสามประการที่สองก็คือมีพระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาร่วมประชุมกันโดยมิได้นัดหมายประการที่สามพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้นเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชให้ แล้วก็เป็นพระ อรหันต์ ทั้งหมดนะครับนอกจากนี้แล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์โปรดพระภิกษุทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปซึ่งก็เป็นหลักการที่สำคัญเป็นหลักการเป็นแนวทางเป็นวิธีการที่สำคัญของหลักพระพุทธศาสนาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันก็คือการไม่ทำความชั่วทั้งปวงการทำความดีให้ถึงพร้อมแล้วการทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับก็เพื่อที่จะทำให้ตนเองนั้นได้พ้นจากความทุกข์ได้มีความสุขอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในวัน มาฆบูชาพวกเราชาวสระบุรีก็ได้บูรณาการได้ร่วมไม้ร่วมมือกันได้จัดเวียนเทียนในทุกวัดในพื้นที่จังหวัดสระบุรีทั้ง สิบสาม อำเภอนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสไปร่วมเวียนเทียนที่ วัดพระพุทธฉายที่ใช้ชื่องานว่าเวียนเทียนวันมาฆะไหว้พระพุทธฉายนอกจากจะ มีการจัดกิจกรรมในการเวียนเทียนไหว้พระพุทธฉายแล้วก็มีการประกวดสวดมนต์สรรเสริญ พระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะมีการประกวด ขบวนแห่เสลียงเทียนนะครับแล้วก็เป็นการประกวดขบวนแห่ใน งานวันมาฆะ ของพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีในงานเวียนเทียนวันมาฆะไหว้ พระพุทธฉายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอชื่นชม แล้วก็ขอชมเชยขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราชาวสระบุรีก็จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามเหล่านี้เอาไว้สืบต่อไปในภายภาคหน้าด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนครับ สุดท้ายก็ต้องฝากพี่น้องชาวสระบุรีว่าความสุขของพวกเราชาวสระบุรีจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยมือของพวกเราชาวสระบุรีทุกมือทุกคนทุกท่านนะครับใช้วิถีของพวกเราชาวสระบุรี สระบุรีเมืองคนดีมีน้ำใจใช้วิถีพอเพียงช่วยเหลือเกื้อกูลกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เอื้ออาทรต่อกันมีอะไรก็หันหน้าพบปะพูดคุยกันปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะทำให้จังหวัดสระบุรีของเราไปสู่การเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัยมากยิ่งขึ้นเพื่อจะทำให้พวกเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น ก็ด้วยการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับด้วยกระบวนการของการมีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมทำ ร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราแล้วก็ร่วมความสุข ร่วมรับความสุขในการพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราครับก็ต้องขอถือโอกาสนี้ได้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสุดท้ายขอกราบอาราธนาอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวสระบุรีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม รายการที่นี่สระบุรี มีสุขภาพกายสุขภาพใจเข้มแข็งแข็งแรงประสบความสุขเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ได้ในสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ต้องการ ตลอดไปนะครับสวัสดีครับ